Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอนทองนะคะ ช่วงนี้ขาดหายไปนานหลายวันเลยนะคะ ก็พอดีไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังมาพบเจอกันเช่นเดิมกับข่าวสารดีๆ ที่นำมาแนะนำมาบอกกล่าวกัน อย่างเช่นวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะได้มาบอกกล่าวกับทุกคนนะคะ กับโครงการคนล่ะครึ่งเฟส4นะคะ ใครที่ ได้ใช้เฟส1เฟส2เฟส3ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทางรัฐมนตรีคณะรัฐบาลอะไรเขาก็ประชุมหารือกันเรียบร้อยแล้วว่าจะมีเฟส4เข้ามานะคะ แล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ วันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ ต้อนรับตรุษจีนเลย ใครที่ใช้สิทธิ์โครงการ 1 2 3 ที่ผ่านมาให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ แล้วก็ให้กดยืนยันสิทธิ์นะคะ ให้กดยืนยันสิทธิ์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ หากเลยระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องกลับมาลงทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่ใช้เฟส1เฟส2เฟส3แล้วก็อย่าลืมไปกดยืนยันสิทธิ์นะคะ ภายในเวลาดังกล่าวนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนล่ะครึ่งเลย ก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ตอนนี้อีกล้านกว่าสิทธิ์นะคะ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะคะ มีอยู่ 2 ช่องทางที่เปิดให้ลงทะเบียนก็คือทางเว็บไซต์คนล่ะครึ่งก็ค่ะ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ เมื่อลงทะเบียนผ่านแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 30 เมษายน 2565 แล้วอีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนนะคะ เราก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังมาก่อนนะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนกรอกรายละเอียดอะไรทุกอย่างนะคะ รหัส OTP เบอร์โทรศัพท์อะไรพวกนี้ เบอร์ไหนที่ลงทะเบียนคนล่ะครึ่งก็ต้องใช้เบอร์นั้นนะคะ อย่าเปลี่ยนเบอร์นะคะ ก็ต้องจำให้ดีๆ แล้วก็ทำตามขั้นตอน กดยืนยันเข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สามารถใช้สิทธิ์คนล่ะครึ่งได้นะคะ เหมือนกันตั้งแต่ที่ 17 กุมภาพันธ์ถึง 30 เมษายน 2565 นะคะ สิทธิ์คนล่ะครึ่งโครงการนี้จะได้ 1,200 บาทนะคะ ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะ หมอนก็มีฝากไว้สั้นๆ เข้าใจง่ายๆ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ